มาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Ranger X นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่เกมนี้นะครับ กระแสตกไปผู้เล่นหายไปวับเหลือหลักพันนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตโกอะไรวะ อัปเดตโจโจ้นั่นเองนะครับผมแหมอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็อัปเดตตัวของล็อบบี้ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาเยี่ยมชมล็อบบี้กันก่อนนะครับ คือเขาดีไซน์ map ได้สวยมากๆนะครับ ทุกคนดูดิ oh my god ดูดิ อันนี้นะครับในล็อบบี้ณตอนนี้นะครับ ซึ่งผมอาอาจจะพาทัวร์ไม่หมดนะ เพราะว่าเออมันมันแบบตอกตอกซอกซอยก็คือเยอะนะครับ แต่ว่าภาพรวมก็เป็นแบบ feel แบบญี่ปุ่น เมืองญี่ปุ่นแบบพังๆนะเออแบบเขาเรียกอะไรนะไซเบอร์เอ๊ะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็ล็อบบี้นะครับ ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน มาดูตรงกลางกันเดี๋ยวนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ ทุกคนมันจะเป็นตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบส่วนรวม คือมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีตรงกลางที่เป็นส่วนรวมของทุกอย่างอยู่นะครับ มาดูกันครับ ตอนตรงนี้นะครับที่มีเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Boss Attack นะครับ เดี๋ยวเราไปค่อย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เอ้ยบังน้อง โอเคครับ ก็เป็น Boss Attack นะครับ เป็นไซยาวอริเออร์นี้นะครับ แล้วก็มีของทัวร์นาเมนต์อยู่ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เค อยู่ข้างๆกันนะครับ อันต่อมานะครับ ก็ใกล้ๆกันอยู่นี่ครับ อาร์ ซี ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมนะ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ Infernal ปราสาทร้อยชั้นนั่นเองนะครับผม เป็นตัวของตัวใหม่ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ เอ่อเขาเรียกอะไรอาคาสะนะครับ ในใน map เออไม่ตัวที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่ออาคาสะนะครับ อ่ะ แล้วก็มีของ emote ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ขายเป็นออร่า มีเพลงซะด้วยนะครับ แหมออร่านะครับ แบบออร่าอะไรอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น leaderboard นะครับ ที่เขาทำมาเป็นแบบ อื้อหือโคตรสวยอ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไร summon นะครับ ที่ summon นะ โอ้โห โคตรสวย มันเป็นแบบ feel แบบญี่ปุ่นอ่ะ ญี่ปุ่นจ๋าเลยอ่ะ อันนี้นะครับผม นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะมีที่ตรงนี้นะครับ ที่อัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบที่ต่อสู้อ่ะ ฝึกต่อสู้โอ้อันนี้คือเขาแบ่งมาเป็น crafting evo stat โอเค สวยเขาทำให้อยู่ในอันเดียวกันแล้วนะครับ โดยไม่ต้องไปทงไป tier อะไรเนี้ยครับ โอ้ tier reroll ก็อยู่ในนี้หมดเลย โอเค สวยนะครับ อัปเกรดก็ทีเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปไกลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น play เนาะ นี่ก็จะเป็นประตูประมาณ อืม อ๋อ แยกอันเดียวเลยนะครับ ก็ story story นะครับ challenge ก็คือ challenge นะครับ แล้วก็ raid นะครับ coming soon แล้วก็ พี วี พี ก็กำลังมานะครับสำหรับสำหรับเอ่อสองอันนี้นะครับ spoil ใหม่ด้วย <laughs> เอาล่ะนะครับ นี่ map นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้พาเข้าไปดู leaderboard เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู leaderboard กันดีกว่า และนี่ครับ leaderboard นะก็ โอ้โห ขึ้นใครแต่ใครบ้างไม่รู้นะครับ ใครที่เล่นมาถึงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ โห time value อันนี้คือทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้คนมีออ damage นะทำ damage นะครับ แล้วก็อันนี้ player level นะครับ ใครมีโอ้โห เลเวล หกร้อย ผมจะติดอันดับเขาไหมเนี่ยนะครับ เอาล่ะนะครับ ก็หลังจากที่เราทัวร์ map เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าระบบข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันนะครับ คือ map มันก็อัปเดตมาเพิ่มเยอะแยะไปเลยนะครับ มาอย่างแรกนะครับที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับแม่เอาล่ะนะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับอัปเดตนี้นะครับผมก็จะมี code แจกให้ทุกคนนะครับ สี่ code เลยนั่นเองครับ ทุกคนสามารถกรอกตามผมได้นะสำหรับใครที่ไม่อยากกรอก เออไม่อยากพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่เอาไว้ในเอ่อใต้ใต้คอมเมนต์ใต้ description แล้วกันนะครับผมนี่นะครับ ก็ code อันแรกนะครับเป็น Happy Tanning นะครับ Tanny นะครับเพราะว่า Tanny เนี่ยเป็นผู้พัฒนาคนหนึ่งใน map นี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันเกิดเขาด้วยนะครับที่ผ่านมานี่ครับ ต่อไปก็คือเอ่อ code ของ JoJo Part หนึ่งนั่นเองนะครับ แสดงว่าต้องมี part อื่นนี่เลยนะครับผมนี่เรียบร้อยครับ เจ็ดสิบห้า นะ ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการฉลองล็อบบี้ใหม่นะครับ ก็คือ NewLobby นั่นเองนะครับ ได้อีก ยี่สิบ reroll นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เอ่อได้ reroll เพิ่มอีก สิบห้า นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรกันโอ้ยเมื่อกี้ผมกดไปไม่รู้ทุกคนจะเห็นทันไหมนะครับ ก็ทั้งหมดน่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบ น่าจะร้อย ร้อยกว่านะครับ ร้อยกว่า reroll ร้อยห้าสิบป่ะ ไม่รู้อะยังไม่ถึง เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยดีกว่านะครับ นี่ผมไปดูเบื้องหลังมานะครับ เขาเอ่อไม่รู้อัปเดตมาด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะหลอกผมหรือเปล่านะครับ คือนี่เดี๋ยวผมให้ดู footage นี้ครับ
โอ้โห เฮ้ยเฮียแล้วแม่งได้จริงด้วย
อืม
เออเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
เอาล่ะครับ ก็หลังจากที่คนได้เห็น footage กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ เขาก็อัปเดตเรื่องของเลเวลมานะครับ นั่นเอง มาดูกันว่าผมเลเวลสามร้อยเนี่ยนะครับ เขาเอาอัพมาถึงเลเวลสองร้อยนะครับ ว่าเขาจะอัพมายิง โอ้โห อัพจริงนะครับผม เอาล่ะครับผมมารับกันเลยนะครับ เลเวลร้อยห้า โอ้โห รับจนตาเหลือกอะดิ อย่างเงี้ย เอาล่ะครับ ก็นี่ผมรับให้หมดเลยนะครับ มาดูว่าผมจะได้เพชรทั้งหมด โอ้โห คือผมเวลร้อย เวลสองร้อยนะครับ สุดยอดโอ้โหได้ reroll เลเวลร้อยสามสิบได้ reroll อีกนะครับ อ้าว รับไม่ได้ เอา เอารับได้แล้ว เซิร์ฟอาจจะหน่วงๆเลยนะครับ โอเค สามห้านะ เอาหน่วงอีกแล้วน้อง เอา เซิร์ฟ เซิร์ฟมันหน่วงอะนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟของอะไรอะมันไม่บอกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบไป เอ้ยร้อยร้อยสี่สิบห้าได้ reroll อีกยี่สิบห้านะครับ โอ้โห นะครับเลเวลร้อยห้าสิบได้พังอีกสามตัวด้วย โอ้โห โอ้โห ใครที่ฟาร์มเวลไว้นี่คือรับแบบช่ำๆโอ้ reroll อีกช่ำนะครับ ผมบอกเลย อัปเดตนี้สุดยอดแจก reroll แบบเยอะนะ เยอะจัดอะถ้าถ้ารวมในตัวของอันนี้เยอะมากโอ้นี้ได้ยี่สิบห้า reroll อีกนะครับ เยอะจัดนะครับ ได้ทุกครั้งเลยยี่สิบห้า reroll ตอนนี้ก็คืออัพมาสุดยอด อุ้ยเก้าห้าได้สามสิบ reroll Oh my god เอาล่ะนะครับ คือตอนนี้ผมก็น่าจะ โอ้โห มี reroll อีกสามร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้ย สุดยอด เอาล่ะนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูตัวของไอ้นี่กันดีกว่านะครับ เอ้ย เราเรารีบไปไหนครับ เราหาตรงนี้ครับ ตรงกลางนะ คือ Boss Attack นะครับ ก็จะเป็นเหมือน feel ลง raid เก็บเหรียญนะครับ ประมาณแบบนั้นนะครับ ก็คือมันตีบอสพวกกระต่ายอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ยที่มานั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าเอามาทำอะไรได้นั่นเองนะครับ ก็ให้มามันก็จะอยู่ตรงนี้นะ เราได้เหรียญมานะครับ กดไปที่ store นะครับ มันก็จะเป็น เอ่อ exchange นะครับ ก็คือไว้แลกนะ ก็คือเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ เหรียญแดงนะ เออ นะครับ ก็เอาไว้แลกนะครับ ถามว่าแลกอะไร แลก แลกพวกนี้แล้วพวกกุญจงกุญแจ reroll นะครับ เขาน่าจะทำให้การหา reroll ได้ง่ายขึ้นนะครับ อืม ก็จะหาได้จากพวกนี้นะครับผม ครับ ก็ถัดไปนะจะเป็นตัวของนี่ครับ Infinite Castle นะครับ นี่ หนึ่งร้อย ชั้นนะครับ ก็ชั้นแรก โอ้โห แบบ หนึ่งร้อย ชั้นแค่นี้ผมก็เลื่อนไม่หวาดไม่ไหวแล้วอะดูดิ นะครับ ร้อยชั้นนะ ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ นี่ how to play นะ this is mode เอ่อ อ่ะฮะ มันจะ มันจะมีการ spawn ออกมาหลายทางนะครับ แบบว่า feel feel นั้นนะ มัน เราจะต้องแบบไปเลือกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันแล้วกันนะครับผม แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ที่กาชานะครับ แล้วก็ไปที่ตู้ rate up นะครับ แล้วก็กดทั้งหมด เอาล่ะ โอ้โห เพิ่มมาประมาณกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพิ่มมาหกตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ เป็น Legendary สองตัวนะครับ น่าจะเป็นในโจโจ้ด้วยนะ อันนี้ อันนี้น่าเป็นตัวพระเอกในโจโจ้นะ เออ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยนะครับผม โอเคครับ อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นตัวในโจโจ้แหละนะครับ อันนี้น่าเป็น ดี โอ อะไรนะครับ ด้วย ดี โอ เปลี่ยนมาไม่เปลี่ยนนะ เหมือนเดิมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดูในตู้ดีว่ามีอะไรน่าสุ่มบ้างนะครับ ตอนนี้ เอ่อ เป็น โอเค ไม่น่าสุ่มนะครับ แต่ว่าผมขอสุ่มตรงนี้สักหก หกรอบ ปั๊บไปครับ อือหือ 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 เค็ม เค็ม ชายนี่มาตัวหนึ่ง อือหือ เค็ม โอ้โห เค็มเลย เย็บ ทำไม ทำ ถามว่าทำไมต้องสุ่มอันนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการตัวแบบตัวลับนะครับ ตัวหนึ่งที่ผมตามหามาตั้งแต่แพทที่แล้วแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ <laughs> rate rate มันแบบลับมากอะ ยังไม่ออกเลยนะครับ อุ๊ย ได้ อื้อหือ ได้ลุยได้ซุยได้ลุยมานะครับ โอเค ข้ามไปก่อน ปั๊บ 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 อื้อหือ ไม่มา ไม่มาเลย เอ้ย ถึงมี ถึงมีไปผมก็ปลด ผมก็ไอ้นี่ว่ะ ผมก็ให้ขาย auto อยู่ดี เอาละนะครับ เราก็ยังไม่เห็นหน้าตัวใหม่เลย ช่างมันเถอะครับผม รอตู้มันมาเดี๋ยวค่อยมารีวิวด้วยกันนะครับ เอาละนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ สำหรับ เอ่อ แต่ละอย่างนะครับ ก็ระบบน่าจะมีเท่านี้นะครับ ทุกอย่างก็น่าจะเหมือนเดิม อืม แต่ว่ามีพวก gameplay อะไรเข้ามาใหม่นะครับ แต่ว่า อืม มันจะเป็น เอ เอฟ เค โดยสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เวเกอร์เวก้าพังมีร้อยสองนะครับผม อันนี้สุ่ม stat นะครับ อ่า สุ่ม stat นะครับ มีตัวของล็อกมาแล้วนะครับ ว่าให้เราแบบต้องการแบบอะไรยังไงบ้างนะ แบบว่าสมมุติว่าผมสุ่มสุ่มสุ่มอย่างเงี้ย จนกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอยากได้ stat S อะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะเริ่มทำการ เอ่อ ให้เรากดอะไรอย่างงี้แล้วนะครับ ก็คือเนี่ย stat O อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ เนี่ย แอดพายไป <laughs> นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาลองสุ่มดิว่าถ้าจะได้ O ไหมนะ อ่ะ อันนี้นะ <laughs> ไม่เอาอ่ะ เอาอะไรดี เอาตัวอะไรดี เอาเป็นของนารูโตะก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยมันมีอันนี้ S อันหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยว อีโห ได้ เอส เอส นะ โอเคครับ พอครับ <laughs> โอเคครับ เราพอเลยดีกว่านะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็อันนี้เป็น เอ่อ อีโวเทีย ก็อยู่ในนี้เลยนะครับ เป็นตัว S เขาแบบยืน แอค อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็นอัพเนาะ อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้อันนี้เลยนะครับ อืม ผมทำมานะ โอเค อันนี้น่าจะเป็น โอเคครับ ก็อันนี้เป็นแบบพวก tier เอ่อ ultra ไอ้พวกธงพวก tier อะไรยังมาเหมือนเดิมนะครับผม เอาล่ะนะครับ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็ได้ทำการ อ่า อัพตัวของ story ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวของ Night Coliseum นั่นเองนะครับ ก็โหแต่ละด้านไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันจะผ่านกันง่ายอยู่นะครับผม เอาล่ะนะครับ ตอนนี้ก็แบบลง raid อะไรเงี้ยยัง ยังไม่มานะ มีแบบเนื้อเรื่องใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้อะไรเอ่ย Merchant อ๋อ ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านค้าไม่แอบใต้ต้นไม้นะครับผม ก็ อืม เหมือนไม่มีที่อยู่แล้ว โดนรื้อร้าน <laughs> โดนรื้อร้านนะครับผม เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัพแบบระบบใหม่กันดีกว่านะครับ นั่นคือ Boss Attack นะ โอ้ย เอาล่ะนะครับ นี่ก็เป็นแบบ Boss Attack นะครับ มาแล้วนะครับผม เป็น Infinite ด้วย มันใช้ตั๋วด้วยนะครับ แสดงว่าผมเอาตั๋วมาไม่ครบ โอ้ my god โอ้ย เลือด หนึ่ง เอ็ม เลือด หนึ่ง เอ็ม ทุกคน โอ้โห เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราลองอัพดู เออ ผมลืมเรื่องการอัพเลย เดี๋ยวเราจบ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ก็อันนี้คือ โอ้โห น่าจะจบบ้านไม่ได้นะครับ น่าจะแบบจนหมดเวลานะครับ มีเวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โดยการที่เราจะตีไปเนี่ย เลือดไม่ลดเลย อ๋อ น่าจะล็อกไว้ปะ อันนี้ล็อกหรือบั๊ก ไม่รู้ <laughs> ล็อกหรือบั๊ก ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาล็อกหรือว่าบั๊กอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นการตีจนแบบ อืม ได้ ได้มา เอ่อ ได้เหรียญมานะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับ เป็นเหมือนแบบเป็นลานประลองแบบอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแบบกว้างๆเลยนะครับ แบบเวลาเราเป็นหมากอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น เป็นแบบวิ่งตรงแล้วก็สู้กันตรงนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโอเลยนะ มันแบบโล่งอะ โล่ง โล่งและสบายตาด้วยนะครับ แล้วก็มี sound effect แบบ โอเคครับ ก็แบบเป็นเอฟเฟกต์แบบสบายสบายนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือตีเนี่ยเลือดไม่ลดเลยนะครับ น่าจะจบเกมนะ ที่เราจะได้โทเค็นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบวิวะ เราไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ากี่วินะที่เขาให้มานะครับผม แต่ว่าไม่รู้จะอัพไปทำไม แต่ว่าเราต้องอยู่ให้รอดปะ feel feel ต้องอยู่ให้รอดเลยอะ แบบว่าอยู่ให้รอดจนแบบไม่ให้ตัวของโงกุลอันนี้มันพุ่งเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าสำหรับการที่เข้ามาในนี้นะครับ ซึ่งมันต้องมี ticket ด้วยนะครับก่อนที่จะเข้ามาเอาละครับ แล้วตอนนี้น่าจะเหลือประมาณห้าวิสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับในบอส attack อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจบเกมได้อะไร โอ้โห ได้มาเจ็ดสิบหกนะครับ ไม่รู้ว่ามันนับจากอะไรนะครับ หรือว่าเราต้องอยู่ให้ครบอะไรอย่างนี้นะ จนแบบ จน เอ่อ จบแบบจบด่านนะครับ ได้มาเจ็ดสิบหกเนาะ เอาล่ะนะครับ ก็เนี่ย ถ้าเราได้ตัวของ เอ่อ เอ่อ เออ เอ่อ เออ <laughs> ถ้าได้ตัวของเหรียญมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมี ticket left สองอันนี้นะครับ you have เนี่ย อันนี้คือผม มันบอกอย่างนี้นะ อันนี้มันมีแบบ เอ่อ tier B ลบ เอ้ย เพราะผมไม่ได้สังเกตนะครับ อันนี้เป็นธาตุไฟแต่ว่า น่าจะเป็นการอัปเดตมาด้วยนะ อ๋อ มีครับ มีรีนะครับ รีบอส stat น่าจะแบบได้เยอะตาม ตาม rank ตาม tier อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวของไอเนี้ยมาทำการแลกได้นะ ทุกคนสำหรับใครที่จะตามหาพวกรีลง Reroll อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะ นั่นก็คือตรงของ stat นะครับ เขาได้อัปเดต อ๋อ นี่ครับ อัปเกรดตัวนี้เพิ่มมานะครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย ปั๊บปั๊บ เพิ่มมา สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า อัปเกรดนะ ก็โอเค ก็ได้อยู่ ก็ สามสิบห้า อัปเกรดมาก็เงินเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ น่าจะเป็น เป็นแค่อันเดียวนะที่ทำการอัปเดตมา เอาละนะครับ ตอนนี้คือผมสังเกตจากไกลๆนะ ผมเห็นตัวละครของ นี่ครับ มันมาแอบอะไรตรงนี้ครับ แอด ฮัลโหล เดฟ นี่ครับ เป็น Heavy Nin Quest นะครับ มี quest ด้วยนะครับ เอ่อ The Part เอ่อ อันนี้คือผมอ่านไม่ออกนะ โอเค รับ quest นะครับ มีรับ quest ด้วย มี ไหน รับ quest อะไรซี โอ้โห มีหนังสือ นี่น่าจะเป็นสิ่งใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา <laughs> โอ้โห มีให้เราไปทำการ เลเคียม โอ้ my god มีให้เราไปทำ quest ต่างๆนานาด้วยนะครับ เป็นหนังสือนะครับ ถามว่าเอามาทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ craft กันดีกว่านะครับ ก็มาดูตรงที่ craft กันนะครับ นี่มันมีตัวของอันนี้ด้วยนะ อะไรไม่รู้ครับ ดี โอ Diary อันนี้นะครับ ก็ให้เราไปเก็บรวบรวมหนังสือนะครับ โอ้โห ทั้งกี่เล่มเนี่ย ทั้งหกเล่มนะครับผม โอ้ แล้วไปเก็บรวบรวมหนังสือหกเล่มนะครับ เพื่อเอามาทำอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเอามาอีโวตัวนะครับผม มาผมว่าต้องได้เวลาหาแล้วนะครับ แล้วไปแอบซะลึกเลยแล้วใครจะเห็นอย่างเงี้ยนะ เป็นผู้เล่นเป็นผมผมก็คงไม่เดินไปนะครับ ตรงนั้นอะเอ้ยตรงไหนแล้ววะทุกคน อ๋อตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนครับสำหรับใครไม่รู้นะนี่ครับให้เราเดินมาตรงนี้นะครับเนี่ยตามลูกศรแดงๆเนี่ยเห็นแล้วลางๆตรงนี้นะครับ จะยืนอยู่ตรงนี้ให้เรามารับ quest นะครับ ก็โอ้โหแล้วใครจะเดินมาเห็นล่ะเป็นผม ผมก็มองไม่เห็นแอดเอ้ยโอ้โหละนะครับ ก็สำหรับใครที่ไปทำ quest ก็อย่าลืมไปทำ quest นะครับเขาเดินไปมั้ยนะเขาไม่เดินเว้ยเขาไม่เดินเว้ยเขาแบบแบบมองไม่เห็นอะนะครับเอาล่ะนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับเอ่อเกมเกมอัปเดตมาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาล่ะนะครับ ก็ก่อนที่จะจากกันไปนะ คือผมคิดว่าเราจะมาลงตัวของ story ใหม่กันหน่อยนะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วด้วยดูเสียงแบบ ambient ดิเสียงเพลงอ่ะ <laughs> โอ้โหเพลงแบบอื้อหือแบบดูดิโคลิเซียมอ่ะเขาผมชื่นชมนะ map เขาอ่ะเขาทำ map ออกมาสวยนะ อันเนี้ยดินี่ครับอือหือโอ้โหและทุกคนครับคือเสียงแบบเสียงใน map นี้แบบสาวตัวละครงานต่อสู้คือแบบไม่ได้ <laughs> แบบโคตรแบบสู้กันแบบเงียบๆอ่ะแบบอือหือ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ นี่นั่นนั่นนี่ครับคือโฉมหน้าตัวละครใหม่ทั้งหมดแหละนะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ประมาณนี้เลยคือที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัวละครใหม่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวของเอ่อนั่นแหละในล็อบบี้ที่ผมบอกนะครับ ที่ผมหาไม่ได้นะมันยังไม่เข้าตู้เลยนะครับมันเพิ่งอัปเดตมา นี่นะครับ ก็เป็นแบบพวกตัวของอะไรไม่รู้อะผมไม่ได้ดูโจโจ้นะครับ คือรู้จักอย่างเดียวคือโจอะไรวะดีโอแหละนะครับนั่นแหะรู้จักตัวนั้นตัวเดียวนะครับอ่าครับก็ดู map ดิโอ้โห map map นี้สุดยอดนะครับ เป็นคอลิเซียมอะไรเงี้ยโอ้โห แต่ว่า map เขาจะอ้อมคอลิเซียมไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตอนจบของเอ่อทั้งหมดเลยกันว่าได้อะไรบ้างครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการเคลียร์ตัวของ story ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับทุกคนใน story นะก็จะเป็นเหมือนตัวของ tokyo ghoul นั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีโอกาส drop ตัวของไนท์เอ่ออันนี้มานะครับเป็นแบบประตูนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ Ranger State นี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหากันเนาะโอเค อันนี้ดูเหมือนว่าจะได้อะไร ticket ด้วยเนี่ยอะไรวะ color ticket อันเนี้ยนะไม่รู้อะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลงอะนะต้องต้องไปลงดูแล้วกันนะครับ มันน่าจะเป็นแบบตั๋วอะไรสักอย่างนะครับก็ล่ะนะไว้สำหรับคลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้แหละนะสำหรับอัปเดตนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ไว้เจอกันนะครับผม see you.